สวัสดีครับผม มื้อนี้ลุงครัวครับผมสิมาเฮ็ดอัน หมูผัดเห็ดซอสเทริยากิครับผม ติดตามชมต่อไปครับผม ตอนนี้กำลังเตรียมเคียงเตรียมหยังครับ มาเบิ่งเครื่องของเราครับผม
เครื่องบ่ยุ่งยาก
ครับผม พริกกระเทียมครับผม ซอสเทริยากิครับผม หมูครับผม เห็ดครับผม น้ำมันครับผม ใส่เลยครับผม นิดหน่อยครับผม พริกกระเทียมครับผมใส่ลงไปเลยครับ
กระเทียมก่อนพริกบ่ทันได้ใส่
โคเล่โคเล่ครับผมให้กระเทียมหอมครับผม
กระเทียมหอมได้ที่แล้วใส่หมู
ครับผมหมูของเราครับผม พริกครับผม หมูเขาก็เริ่มได้ที่แล้วครับผม เห็ดครับผมที่นี่ ฟงๆครับผมโคเลโคเลต่อครับผม
ให้เห็ดมันยุบแล้วก็ปรุงเครื่องค่ะ
ครับผมรอเห็ดมันอยู่ครับผมเดี๋ยวเราปรุงกันครับ รสดีครับผม ผงนัวครับผม น้ำมันหอยครับผม ครับผมที่เด็ดฮ้อครับผม
ทีเด็ด
ครับผมซอสเทริยากิครับผม โคลีโคลีตัวครับผม ทรงๆ ตัวครับ คันผัดเห็ดคือแกงเห็ดน้ำคือหลายแท้
น้ำเห็ดออก พอแล้ว ให้เดือดจักหน่อยก็พอแล้ว น้ำเห็ดออก
ครับผม น้ำก็เดือดแล้วครับผม ได้ที่แล้วครับผม เดี๋ยวเรามาชิมกันครับผม ฮ้อนเลยครับผม พอก่อนนะครับผม ครับผม สุดยอดครับ คักขนาด